ชาดก คือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตมะพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้ฟังก็พบกับลุงเจกับเรื่องเล่านิทานชาดก ที่สอดแทรกด้วยข้อคิดคติสอนใจ พระเจ้าพรหมทัต ทรงชอบกลั่นแกล้งทรมานคนแก่และสัตว์ที่แก่ ไม่ค่อยที่จะมีเรี่ยวแรง นำมาเล่นแกล้งในรูปแบบต่างๆจนท้าวสักกะเทวราชทนไม่ไหว ต้องลงมาทำการสั่งสอนพระเจ้าพรหมทัต ว่าด้วย เกลิสินชาดก ในสมัยพุทธกาล มีพระเถระรูปหนึ่ง มีชื่อเสียง ว่าเป็นผู้ที่แสดงธรรมที่มีน้ำเสียงที่ไพเราะ แต่พระเถระรูปนี้ตัวเล็กเตี้ยกว่าพระรูปอื่นๆตัวเล็กคล้ายเด็กอายุประมาณ 13-14 ขวบ จึงถูกล้อเลียนว่าเป็นสามเณรอยู่บ่อยๆวันหนึ่งหลังจากพระเถระตัวเล็กได้เข้าเฝ้าพระศาสดา ก็ยืนอยู่ที่ซุ้มประตู มีภิกษุมาจากชนบทเดินทางมาเข้าเฝ้าพระศาสดาเช่นกัน เมื่อมาถึงที่พระเถระตัวเล็กยืนอยู่ ก็พากันจับที่ชายจีวรของพระตัวเล็ก ที่มือที่ศีรษะที่จมูกที่หูด้วยคิดว่าเป็นสามเณร และก็พูดว่า สามเณรนี้น่าแก่จัง เมื่อแกล้งพระตัวเล็กจนหนำใจแล้วก็พากันเข้าเฝ้าพระศาสดา เมื่อพระศาสดาแสดงธรรมเสร็จแล้วภิกษุเหล่านั้นทูลถามพระองค์ว่า พระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงด้านแสดงธรรมที่มีน้ำเสียงไพเราะนั่นอยู่ที่ไหน พระศาสดาก็ตรัสบอกภิกษุเหล่านั้นว่าที่พวกภิกษุเห็นอยู่ที่ซุ้มประตูนั่นแหละและได้กลั่นแกล้งด้วยความคะนองมือ คือพระนักเทศน์ธรรมที่ไพเราะ ภิกษุเหล่านั้นก็ตกใจ ว่าพระนักเทศน์ ธรรมที่ไพเราะทำไมตัวเล็ก พระศาสดาทรงตรัสว่าที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะกรรมที่พระตัวเล็กนั้นได้กระทำไว้ แล้วพระองค์ก็ทรงยกเรื่องเล่าในอดีตชาติของพระตัวเล็กมาเล่าขึ้นดังนี้ ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัต ของราชสมบัติณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติได้เป็นท้าวสักกะเทวราช ในครั้งนั้น ว่าอย่าให้พระเจ้าพรหมทัตได้เห็นช้าง ม้า โคที่แก่ชรา เพราะพระองค์ชอบเล่นสนุกสนาน ได้พบเห็นสัตว์ที่แก่ชราก็จะให้คนต้อนมาแล้ววิ่งแข่งกัน การกระทำเช่นนี้สร้างความทรมานให้กับสัตว์เหล่านั้นมากมาย ไม่ใช่แค่เพียงสัตว์เท่านั้น หากเจอเกวียนเก่าๆก็จะเอามาเทียมม้าแล้วแข่งกันจนเกวียนหักพังทลาย หากเป็นสตรีแก่ ถ้าพระองค์พบเห็น ก็จะเรียกมากระแทกที่หน้าท้องให้ล้มลงแล้วจับลุกขึ้น แล้วบังคับให้ร้องเพลง เห็นชายแก่ๆก็ให้หกเขมรตีลังกาเหมือนนักกายกรรม และทรงหัวเราะชอบใจอย่างมีความสุข จนชาวบ้านต่างก็คิดกันว่าพระราชาองค์นี้ช่างมีจิตวิปลาสนัก ชอบทรมานสัตว์แก่ๆและคนแก่ๆไม่ว่าจะหญิงหรือชาย พวกชาวบ้านชาวเมืองต่างละอาใจกับการกระทำของพระองค์ บางคนต้องส่งพ่อแม่ที่แก่ของตนไปอยู่นอกแคว้น ต้องขาดการดูแลพ่อแม่ ที่แก่เฒ่า การเล่นสนุกของพระองค์นั้นไม่มีใครห้ามปราม ไม่ห้ามไม่ว่าแต่พวกข้าราชบริพารกลับพอใจในการเล่นเช่นนี้ด้วย เมื่อพวกนั้นตายไปก็ไปอยู่ในนรกด้วยผลกรรม เทพบุตรในเทวโลกก็น้อยลง จนท้าวสักกะเทวราชไม่เห็นว่ามีเทพบุตรใหม่ๆเกิด ก็ทรงตรวจดูจึงรู้สาเหตุนั้น ทรงคิดว่า ตนจะต้องสั่งสอนพระเจ้าพรหมทัตให้สะสมแก่ความผิดที่กระทำและแล้วท้าวสักกะเทวราชก็แปลงกายเป็นคนแก่ บรรทุกตุ่มน้ำมันสองใบใส่ในเกวียนเก่าๆ เทียมด้วยโคแก่ๆสองตัว ขับผ่านมาในวันมหรสพที่จัดขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงช้างผ่านมาเห็นคนแก่ นั่งบนเกวียนเก่าเทียมด้วยโคแก่ๆขับผ่านไปต่อหน้า พระเจ้าพรหมทัตก็สั่งให้ทหารไปนำคนแก่เกวียนเก่า เหล่านั้นมาหาตน แต่ทหารมองไม่เห็นท้าวสักกะเทวราชที่แปลงมา ก็ทูลถามพระเจ้าพรหมทัตว่าเกวียนไหนพวกตนไม่เห็นเลย เมื่อเกวียนขับผ่านพระเจ้าพรหมทัต ท้าวสักกะเทวราชก็ขับเกวียนลอยขึ้นเหนือศีรษะของพระองค์ พระเจ้าพรหมทัตก็ร้องบอกทหารว่า พวกเจ้านั้นมองไม่เห็นหรือยังไงนั่นนั่นเกวียนลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วพวกเจ้า ทำอะไรกันอยู่ไม่เห็นหรือยังไง ท้าวสักกะเทวราช เมื่ออยู่เหนือศีรษะของพระเจ้าพรหมทัต ก็ทุบตุ่มน้ำมัน ให้เทไหลลงมาลดตัวของพระเจ้าพรหมทัต สร้างความอับอายและน่าขยะแขยง น้ำมันที่เหนียวเหนอะหนะ ท้าวสักกะเทวราชเอ่ยกับพระเจ้าพรหมทัตว่า ใจคนสกปรกอย่างเจ้าต้องโดนอย่างนี้ จากนั้นท้าวสักกะเทวราชก็ขับเกวียนหายไปในอากาศ เนรมิตตนเป็นท้าวสักกะเทวราชดังเดิมประทับยืนอยู่บนอากาศ ทรงตรัสสอนพระเจ้าพรหมทัตว่า พระราชาผู้ชั่วช้าท่านเบียดเบียนสัตว์แก่และคนชราอยู่เสมอ ตัวท่านจะไม่แก่บ้างเชียวหรือ ความแก่ชราจะไม่มาถึงกายของท่านหรือไง ท่านมัวแต่เห็นแก่เรื่องสนุกทำร้ายคนแก่มากมาย ทำให้ลูกหลานของเขาไม่อาจเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนได้ ฉะนั้น หากท่านไม่งดการกระทำเช่นนี้เหล่าจอมเทพจะทำร้ายท่านด้วยวชิราวุธ นับแต่นี้ไปท่านจงอย่าทำกรรมชั่วอย่างนี้อีกเลย พระเจ้าพรหมทัตได้ยินดังนั้นก็ร้องบอกว่าตนได้กลัวแล้วโปรดอย่าทำอะไรตนเลย ท้าวสักกะเทวราชก็ชูวชิราวุธในมือขึ้น เพื่อให้พระเจ้าพรหมทัตกลัว และทรงตรัสสอนถึงคุณบิดามารดาทรงบอกผลบุญประโยชน์ ของการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้สูงอายุ เมื่อจบแล้วก็กลับไปยังวิมานของพระองค์ นับตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าพรหมทัตก็ไม่เคยแม้แต่คิดจะเบียดเบียนสัตว์แก่และคนชรา เอามาเล่นสนุกสนานอีกเลย เมื่อพระศาสดาตรัสเล่าจบ ทรงตรัสเตือนว่า เหล่าสาวกทั้งหลาย หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี ช้างก็ดี กวางก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น จะถือเอาร่างกายเป็นประมาณไม่ได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉะนั้น ว่าแม้เด็กมีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ถึงร่างกายจะใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ ในบรรดาภิกษุเหล่านั้น บางพวก เมื่อฟังจบก็ได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกก็เป็นพระสาวกคาธามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี มีบางพวกได้เป็นพระอรหันต์ พระราชานั้น ได้เป็นพระภิกษุที่มีรูปร่างเล็กเตี้ย ท้าวสักกะเทวราช คือพระตถาคต ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับในวันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ